ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ กับผมอีกแล้วนั่นเอง วันนี้เรามาทำอะไร ผมไม่ได้มาทำผมจะมาแจกนั่นเองนั่นก็คือหัวใจแดงนะผมไม่ได้ไปใช้อะไรหรอก โอเคครับใครคอมเมนต์ก่อนได้ก่อนนั่นเองหัวใจแดงครับ ผมขี้เกียจไปซื้อปกติ ไปแจกคนเพราะว่ามันก็มีคนมี ใครอยากได้หัวใจแดงก็ยกมือขึ้นจ้ะ ที่เราหมุนหมุนช่วยเล่นขึ้นเริ่มไปมา อย่าลืม พูดก่อนได้ก่อนนะ คอมเมนต์ก่อนได้กราบนะจ๊ะ หัวใจแดงฟรีๆเลยแต่ถ้าคอมเมนต์ก่อนเนี่ยผมเป็นเดียวโก้นะครับไม่ต้องสงสัยหรอก
ザ・ワールド。
โอเคเขาจะมารีวิวด้วยเลยค่ะ จะรีวิวใหม่นี่ผมไม่ได้มาแจก ผมไม่ได้มาแจกโบรีวิว ผมมารีวิวกันใหม่กันเลยโอเคครับ กันเลยนะไม่ รีวิวใหม่ก็คือ B กับ D ก็ว่า P นี่เอง B ก็คือ
お楽しみはここからだ。
น้ำมันก่อนแล้วก็ นี่แล้วก็อืมต่อเทต่อไปก็ค่า V นะ น้อย
ワイヤーを張る。
นี่ครับมันเปลี่ยนใหม่นั่นเองโทรศัพท์มือถือก็จะสามารถใช้ skill สอง skill ได้แล้วก็ โคตร ง่ายก็คือกด P นั่นเองเสียงดังมาก นี่ครับอันไหน ปักเลย แต่ใครอยากได้ใครอยากได้หัวใจของเขาเราอย่าลืมคอมเมนต์ก่อนนะจ๊ะ ค่อยจะให้ไม่ใช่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 อย่างนี้ ไม่ใช่เออไม่ใช่คอมไม่ ไม่ใช่คอมเมนต์ที่หลังแล้วก็ขอ เนี่ยคนอื่นถ้าคนอื่นเขาคอมเมนต์ก่อน ไม่เป็นไร ทุกคนต้องคอมเมนต์ก่อน ใช่ไหมโอเคครับเอาไว้เพียงเท่านี้ละ บ๊ายบาย เอ้ยลืมไป ก็เคยใช้เซิร์ฟ วี ไอ พี มันจะปรับนะในมือถือก็คือจะใช้ บี วี ได้ เดี๋ยวต้องไงเดี๋ยวต้องไง ต้องไง วี ไอ พี อ่ะแต่ว่าหรือว่าแบบหรือว่าบางเซิร์ฟที่มันที่มันรีใหม่อย่างเงี้ยเอ้ยก็ดีเพราะมันจะสามารถ ใช้ skill สอง skill ได้แล้ว ก็จุดไป โอเคครับ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบาย จะเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย